โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมสนามเล่นๆแล้วผมก็มาเล่นกับเพื่อนคนหนึ่งชื่อพี่เปโรส่วนหนึ่งชื่อลูน่า โอเคเรามาสู้กันเถอะ
แจ็คสันเออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่จะเดิน now
อ่า อ๋อแจ็คสัน อันนี้มูซันมาเนี่ย อันนี้มูซัน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยลุงลุงเหมือน ลุงซอมบี้เออ เป็นไรสัส
เอาไปต่อ เดี๋ยวไปลอง
ยิงไปสองรายการเนี่ยเฮ้ย
สู้กันเลยสู้กันเลยสู้กันเลยเดี๋ยวเป็น
เหี้ย
เดี๋ยวลบก่อนแป๊บนึง
ตก
เฮ้ย โน แตกตามเลย
ดียินไดโย
นิ่งเลย
โอ้ย
ผมผมอธิบายได้ครับผมผมอธิบายได้ผมผมอธิบายได้ ผมอธิบายได้ กฎข้อที่หนึ่งอย่าอ่อน
อืม
กฎข้อที่สอง
โอ้ย
อะไรวะ เอาไปเอาไปไปเรื่องสายต้องร้องเอาไปต้องร้องเอาไปต้องร้องด้วย
โอ้ยบินไปไหนน่ะ
บีบไปแล้ว เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวเป็น
เรียบร้อย มีสมอง
ไม่นำ
Hi, I'm from another dimension. I mean, another, another dimension.
โว้โว้โว้อิสมอ ยิงใหญ่
เจนมอเหรอ
ไม่โด
ตีสิ
พี่เราต้องเจอ
ต้องอ่อนต้องอ่อนต่ออ่อนในครั้งเฮ้ยเอ็งกี้เบิร์ดมาแต่ฟ้า
เอ้ยดูได้
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เบิร์ด
เอ้ย what the hell
ยิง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 
ตีตีฉันตีอืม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 
ตีจะไม่
โอ้ย Angry Bird บ้าแล้วไอ้ภาษาอังกฤษ
อ๋ออ๋ออ๋อโดนไปโดนละ
ตี
ดีแล้วไปแล้วหนี
อุ๊ยเสียงมีเสียงเซนมอฟด้วยอ่ะชอบ
เอ้ยมาตามเราวะ <laughs> ใจเย็น นู่นนู่นไอ้กิเบิร์ด นู่นนู่นไอ้กิเบิร์ดนู่นนู่นอ่ะ
ได้
นี่ เอาเอาไปโดนว่ะ
ว้าว
เออ เลย
มีใครแล้วทีนี้
โอ้ย ตากล้องไม่ได้ทำระเบิดใครเลย
ไม่ตีไม่ตี
อืมตีเยอะ โอ้โหเกาะแตก
ปล่อยพวกเขาสู้ไปก่อนแล้วเราค่อยลอยที่หลัง
งูท่าอะไรอ่ะทำไมโอ้โห
อ่า
ไอ้กิมเบิร์ด กิมกดแล้ว
ไม่น่าเชื่อไอ้กิเบิร์ดมันเก่งขนาดนี้
ได้กินเลย
อ้าวตาย
ลายต่อไปเป็นเธอเกวน
น้องตาย
ลายต่อไปเป็นเธอเกวนนี่แน่เดี๋ยวกินหมองหน่อย
เฮ้ยเก่งจังอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นมันก็อ่อนเลย
กิน อย่างนี้ต้องเอาจริงละ
ทำไมจริงมัน
แล้ว
เฮ้ยคอนเควส โอ้แย่แล้ว นี่นี่ อืม ว้าย
เอ้ย
อุ้ย คอนเควสไว้คอนเควส
หลบหลบไปโฮมแลนเดอร์มาแล้ว
ไอ้คนที่เหงาไอ้คอมมานเดอร์
สู้กันเลยเดี๋ยวรอดูเขาว่าใครจะชนะ
ใช่
เรียบร้อย
เฮ้ยพี่ปิโลเขาเก่งเขาเก่ง
คอนเควส
เขาเก่งมากอ่ะพี่ปิโล
ไม่รู้ทำไมเกมนี้มันเก่ง อุ้ย ชินมอสเจ็บ
เดี๋ยวเจ๊ง เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ง
ไอ้คอนเควสข่มขืน ไม่มีเสียง ทำไมเลือดมันเป็นกรดอ่ะ
เหลือแต่เหลือจะเหลือเจ้าน่ะสินะ
เลือดมันเป็นกรดปะ
โอ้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 ใจเย็นใจเย็น เออเออ
นี่ ตัวนี้ตัวนี้คุณเล่น Roblox เล่น Roblox ต้องต้องรู้จักเลย
เฮ้ย
เดอะเลสเดอะเลส
ปิดชุม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มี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 สามประกอบ
มันถ้า
ดื่มนมเพื่อปลอดภัย
ต่อมือดี
ไม่กินนมเหรอกินนมเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่กินไม่กิน
อ้าวอ้าวเออ
ไม่กิน
เออเออเออ ป้องกันอันตราย
โอ้โห อะไรกันเดอะจะลุมเดอะเล็กแล้ว
โอ้โอ้ เฮ้ยโฮเลนเดอร์กากจังวะ
ผมชอบเสียงอ่ะ
เอาไปดู
ไม่กลางไม่กลางมันเก่ง
ว่ามันกาก
ในโอกาสในโอกาส ที่มีเสียงดมกลิ่นด้วย แล้วของงับหัวได้ไหมมันเอาไปไว้ก่อนเลย ว่า เออ
Come on come on baby โอเค ใจเย็นครับพี่ผมผมอธิบายได้ ผมอธิบายได้
ไปไหนขอกินตับหน่อย
เออ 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 โอ้เขาพี่ ดูหน้าดูหน้าต้องร่วมมือกันแล้วล่ะเราต้องรู้เราต้องรู้พี่ฟิโลละ
ไอ้ อีกูเดินเก่งอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่เชื่อ
นี่ นี่ ต้องเจอตัวนี้
ไม่เก่ง อะไรอ่ะเว้ย
ความไม่มา
ไอ้ชื่ออะไรนะมีมาร์กเออ
เอาจริงแล้ว
น่าจะมีปมแล้วสักอย่างเหรอต้องเอามาใส่
ลูฟี่เกียร์ห้า
มันช้าเฮ้ย ตัว
What the มันดีลูฟี่
มิกามิกาตรงนี้
ทอดกัน
โอ้โหหมัดยางยืดเหรอ อ้า
หัวระฆังอย่างยืด
ยางยืดหมัดยางยืด
ดูหน้ามาช่วยพี่
ตีนไม่ โอ้หมื่นหมื่น
โชว์โชว์ผิด
คนผิดไปไหนนั่นน่ะ
อะไรอะไรอะไรกันอะไรกันอะไร รู้รู้ไตหมดแล้ว
กัน
ลูฟี่เหรอลูฟี่เหรอลูฟี่เหรอ
โอ้โอ้ ลูกโป่งยางยืด
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้โกง
ปีพวก
มันตัวแบบไหนวะเนี่ยตีไม่เข้าเลยนะ
โอ้ย
โอ้โหมันอึดมากเลยมาร์ค
<laughs>
นี่ชื่อ
ปี
โอ้โอ้โดนพี่
ไอแอมเดอะเลด เฮ้ย
ทำไมไม่ดี
เ
จังหวะนี้แหละ อ้าวโดนเอา
อุ้ย
โดนโดน โดนโดนหน้า
อร่อยจัง
หมัดเป็นโกนดังยืด
ต่อไปเธอลูฟี่เฮ้ยตัวมันโกงเองวะ ไม่น่าโกงขนาดนี้ดิ
ตัวไหนอะตัวผมเหรอ
เดอะเล็กเดอะเล็กเดอะเล็กผมอ่ะ
อ๋อ
สกินเดียวกันไอไอ โมโกก้อนอ่ะ
อ๋อ ไอ้สิ ไม่นะแค่
เอ้ยไม่
หมัดปืนกลยางยืด
ไอ้งานหน่อยของงานหน่อยของงานหน่อย
เอ้า
อืมกินยางยืดอืม
เอ้ยไผ เกมอยู่
เฮ้ย
อะไร
ตัวเล็กไม่เอาไม่เอาละโกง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  ให้คนอื่นได้เล่นมั้ง
ฮะ ไม่ได้กูเล่นกับเพื่อนอยู่
เฮ้ยของหรือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
เก่งที่จริงๆหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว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 แป๊บแป๊บแป๊บ
มีอะไรเหรอ
เฮ้ยสตี
I I am Steve หินเหล็กไฟ <laughs> อ๋อ
ไฟเจอสิ่งเข้าหน้าหน่อย
โอ้ในตีอยากหลบดิ มันยิงไงนะลืมละ
ใครอ่ะ
ก็ก็กด
อ๋อยิงนี้
อ๋อน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
กา
โกโกวา
โกโกวา มันมีท่าอะไรบ้างวะ
หายตัวหายตัวไปแล้ว
ว้าว เฮ้ยตัว มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ยิงไม่โดน
ยิงงูอะไรยิงส่ง
ขุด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 
ไอ้ซี
ไปแล้ว
มีเสียงนะ ไม่ไม่ไม่
โอ้ยโอ้ยมันลุมกัน
อ้
เดี๋ยวๆอนูยิงยากมากเลย ใจะเย็น
เล่น
โกโกวา
เล่นเล่นเล่นสตาร์ไลท์ก่อนแล้วกัน
โอ้เล่นยากมากเลยตัวเนี้ย
อู้ ไม่ยากนะไม่ยากนะ
บาลายิงฮนูบา
กดกดสองครั้งย้ำนะ
บาลายิงฮนูอ่ะ
เอ้ยนั่นมันระเบิด เอาคอสตีฟหน่อย
เออ โอ้เก่งจังวะ อย่าแล้วผู้ชม
เลือดไม่เก่ง
หลบได้หลบได้หลบได้ หลบได้
อุ้ยอุ้ย ปิดไฟเลย
โอ้ โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูเล่นผมเล่นเกมอยู่
อ่ะ มันเล่นเกมเหรอ
อ้าวตาย อ๋อเปลี่ยนด่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด่านนี้ ไอไอไอที่มาร์กมันซอยจู้กันน่ะลูน่า
อ๋อ
<laughs> ที่นี่แหละที่นี่แหละ
ก็มีมา
ดินแดนคนล้าง มาร์คซอยจู้กันที่นี่
อย่าเปลี่ยนตัวแป๊บ ไม่ค่อยเก่งเลย
เก่งเก่งต้องเล่นเป็น
ตัวไหนดีวะ
ว้าว จบเกมแล้วสตาร์เอ่อสตาร์ไลท์ <laughs>
I like those songs a lot.
เกมจบแล้ว
Especially.
เดี๋ยวเจอราชาเพลงป๊อป
เฮ้ย ว้า
ตัวนี้เก่งมากเลยนะ
บ้าบอ
เอ้าหายไปไหนอะ
เก่งเก่งเก่ง ดับไฟ
โอ้ มันน่าเชื่อเฮ้ยเขามันเดินเองได้เหรอหรือว่าเป็นเพราะ skill ท่าของตัวละครนั้นนะ หลบได้หลบได้โอ้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เบเบดเหรอ
<laughs> ไม่ไม่รู้
เบเบดไม่รู้เรื่องอะไร เฮ้ยนี่ว่าไง ตอนแรกโดนอนิเมะฆ่าตายไม่ใช่เหรอ
ไอตัวอะไรอ่ะอ๋อ
เฮ้ย ไอตัวหน้าเดียวโดนอนิเมะอ่า
โดน
เอาค้อนทุบหัวมั้ง
เสียดายบทน้อยมากเลยตัวนี้ อ้า
ล็อกคอ
เดี๋ยวพาไปตายหน่อย
ผมยังไม่หมด
กิโลมา
เอาใครดี
ขี่เข้ามา
โอ้ยเอาเอาไอ้โกโกวาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ลงไป
เจ็บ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 
สู้ใครไม่ได้เลย
ใช่ โอ้ โอ้โห เอาปลาก่อนแล้วกัน เฮ้ย เออ ยกฟัน
เออ ผมว่าพี่เปโลเก่งเก่งเกิน
ไม่เก่งขนาดนั้นหรอก
สู้ไม่ได้สู้แทบไม่ได้เลย
เนี่ยก็โดนดูหน้าขอตัวได้เหมือนกัน
โว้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 ปลาสลาม
ว้า
ออกมา
จะตายแล้วเนี่ย อืมซาซิมิ ซาชิมิ ดับไฟหน่อย หน้าไปไหน ว้ายแย่แล้วอุ้ยหมวกหลุดเลยเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ตัวผู้หญิง
ใช่ใช่ผู้หญิง sniper ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ spoil เลย
ตายซะ
โคตรมากนะ
บอก บอกแล้วพี่เก่งอะลูน่านี่ วิฮี
ฝันมากเลย
อ่ะ
เป็นรอแป๊บ เอ๊ะตอนนั้น
โอ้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  โอ้พี่ตายเหรอเออ โอ้ลูน่าเก่งเกิน